สาวน้อยเพชรบ้านแพง บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโมทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์ทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้ อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน ฝ่ายลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มสุดเข้มข้นกี่ไหลหอมสดชื่นนานสามเท่าผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
เสียงพิณก็หาวเหลือล้น เสียงแคนดังอยู่จนจนกันไผว่ามวนก็บ่แม่นคนแล้วล่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วแดนอีสานเหนือใต้ออกตก มอบพบความสนุกสนาน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้า ออกมาร่วมกันสืบสานร่วมสร้างตำนานลูกหลานสอนร่วมสร้างตำนานลูกหลานสอน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วเด้อจ้า
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้า ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่พี่น้องให้การสนับสนุนพวกเราด้วยดีเสมอมา ส่งให้ต่อให้กับ น้องขวัญเอกนิวัฒน์เพชรบ้านแพง